ครั้งนั้น พระสารีบุตรถามพระมัญชุศรีโพธิสัตว์อีกว่า ท่านมัญชุศรี ตามที่ท่านได้กล่าวมาแล้วในสถานที่แห่งนี้ ใครเล่าที่ควรค่ากับธรรมะนี้ได้ พระมัญชุศรีตอบว่า ท่านสารีบุตร หากมีบุคคลใดสามารถอิสระจากความหมายแห่งโลกได้แล้ว และยังไม่เข้าสู่นิพพาน บุคคลนั้นจึงควรค่ากับธรรมะนี้ หากไม่หมายมั่นสรรพธรรมแห่งอดีต ไม่หมายมั่นสรรพธรรมแห่งอนาคต ไม่หมายมั่นสรรพธรรมแห่งปัจจุบัน บุคคลนั้นจึงควรค่ากับธรรมะนี้ หากไม่มีความเห็นอันสับสน และความเห็นอันกระจ่าง เห็นทั้งความไม่มีและความมี สังคตะและอสังคตะ บุคคลนั้นจึงควรค่ากับธรรมะนี้ หากไม่มีอัตตา และไม่มีอนัตตา มีจริยาความประพฤติที่ไม่ยึดมั่น ไม่ปล่อยปละละเลย บุคคลนั้นจึงควรค่ากับธรรมะนี้ บุคคลเช่นนี้ แม้นอาจได้รับฟัง ก็ไม่ตัดสิน ซึ่งสารัตถะแห่งธรรมะที่กล่าว เวลานั้น พระสารีบุตรได้ถามพระมัญชุศรีโพธิสัตว์อีกว่า หากเป็นอย่างเช่นบุคคลที่กล่าวในธรรมอัตนี้ จะประพฤติจริยาอย่างไร จะสอนให้อยู่อย่างไร พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ตอบว่า ท่านสารีบุตร หากในธรรมอัตนี้ ยังมีวาจาที่กล่าวอยู่ ยังมีคำถามว่า จะสอนให้อยู่อย่างไรแล้วไซร้ ก็อันธรรมอัตนี้ ปราศจากวาจาที่กล่าวอยู่แล้ว อีกทั้งอิสระจากสรรพสังขารทั้งปวงโดยสมุจเฉท ไฉนจึงมีคำถามว่า จะสอนให้อยู่อย่างไรได้อย่างไรลือ ครั้งนั้น พระสารีบุตรกล่าวกับพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ว่า ท่านมัญชุศรี ธรรมอรรถนี้ช่างลึกซึ้งยิ่งนัก ผู้ที่ประจักษ์มีน้อย ผู้ที่รับได้มีน้อย เพราะเหตุไฉนลือ ก็เพราะว่า แม้บรรดาเสขบุคคลและอรหันต์ทั้งหลาย ก็ยังฉงนกับภูมิธรรมนี้เช่นกัน จะประสาใดกับปุถุชนทั้งหลาย ที่จะเข้าใจอรรถะอันสุขุมคัมภีรภาพเช่นนี้ได้เล่า พระมัญชุศรีกล่าวว่า ท่านสารีบุตร อรหันต์ทั้งหลายนั้น ไร้ซึ่งการแบ่งเป็นภูมิ ในธรรมอรรถนี้ ดังนั้น อรหันต์จึงไร้ซึ่งการแบ่งเป็นภูมิให้อาศัยตั้งอยู่ เพราะมิได้อาศัยตั้งอยู่เป็นเหตุ จึงได้ชื่อว่าอรหันต์ เพราะไม่ยึดถือเป็นเหตุ จึงได้ชื่อว่าอรหันต์ เพราะอิสระสมุจเฉทจากภาษาคำพูด จึงได้ชื่อว่าอรหันต์ ด้วยเหตุที่อิสระสมุจเฉทจากภาษาคำพูด แม้ในบรรดาอรหันต์ที่ได้จากการแบ่งเป็นภูมิ ก็ไร้ซึ่งที่ตั้งรับรองยืนยัน ด้วยเหตุที่ไร้ซึ่งที่ตั้งรับรองยืนยัน ในอรหันต์ทั้งหลายที่ได้จากการแบ่งเป็นภูมิ ด้วยเพราะอาศัยอสังขตธรรม จึงมีนามบัญญัติ ด้วยเหตุที่ไม่ปรากฏ ย่อมได้ชื่อว่าอสังขตะ ไร้ผู้กระทำ จึงไร้ที่ตั้งอยู่ เหตุไฉนเลย จึงให้ชื่อว่า อรหันต์ผู้บรรลุถึงภูมิได้อย่างไรกันเล่า อรหันต์ทั้งหลาย มิได้อาศัยนามบัญญัติเป็นเหตุ จึงได้ชื่อว่าอรหันต์ มิได้อาศัยรูปเป็นเหตุ จึงได้ชื่อว่าอรหันต์ มีแต่เพียงปุถุชนทั้งหลาย ที่หลงแยกแยะในนามรูป อันนามรูปนั้น โดยแท้แล้วไร้ซึ่งการแบ่งแยก อรหันต์ทั้งปวงก็ล้วนเป็นเช่นนี้ ไม่แบ่งแยก ด้วยเหตุนี้ อรหันต์ทั้งหลายจึงไม่เนื่องด้วยนาม ไม่เนื่องด้วยรูป จึงได้ชื่อว่าอรหันต์ ไม่มีปุถุชน ไม่มีปุถุชนธรรม ไม่มีอรหันต์ จึงไม่มีอรหันตธรรม และผู้บรรลุ ด้วยเหตุนี้ อรหันต์จึงไม่กระทำการแบ่งแยก ไม่มีการกระทำมรรค ไม่มีที่ให้เดินมรรค ไม่มีผู้กระทำ จึงเป็นความสงบนิ่งสงัด ไม่มีผู้กระทำให้มี ไม่มีผู้กระทำให้ไม่มี ไม่มีผู้กระทำให้ไม่ใช่มี และไม่ใช่ไม่มี แม้ว่าการไม่มีการกระทำ หรืออกรรม เป็นทางสายกลาง ก็ไม่อาจยึด
ถือ
นั้นย่อมห่างไกลจากความมีความเป็นทั้งปวง ไม่มีจิตใจและไม่มีมรรค ที่อาจยึดถือเอาเป็นสาระได้ จึงกล่าวได้ว่าอยู่โดยชอบท่ามกลางสมณผลอย่างแน่นอน ครั้งนั้น เมื่อพระโพธิสัตว์มัญชุศรี ได้กล่าวดังนี้แล้ว มหาชนแห่งนั้น มีภิกษุจำนวน500ได้ลุกขึ้นจากอาสนะ แล้วกล่าวต่อเบื้องหน้าพุทธพักตร์ด้วยเสียงอันดังว่า นับจากนี้เป็นต้นไป จะไม่ต้องเจอพระมัญชุศรีอีก ทั้งจะไม่ต้องได้ยินชื่อของพระมัญชุศรีอีกด้วย สมควรไกลห่างจากกันโดยเร็ว บรรดาสถานที่ที่พระมัญชุศรีอาศัยอยู่ทั้งหลายทั้งปวง ก็จะไม่ไป เหตุไฉนนั้นลือ ก็เพราะว่า พระมัญชุศรีกล่าวเลอะเทอะว่า ความหมกมุ่นและความหลุดพ้นเป็นอย่างเดียวกัน เมื่อภิกษุทั้ง500กล่าวด้วยเสียงอันดังเช่นนี้แล้ว ต่างก็หันหลังออกจากหมู่คณะไป พร้อมกล่าวว่า พวกเราทั้งหลายนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรม ต่างก็โสมนัสยินดีในการศึกษา ประพฤติพรหมจริยา เหตุไฉน วันนี้จึงได้ยินธรรมที่อันตรายอย่างนี้หนอ เวลานั้น พระสารีบุตรเมื่อได้เห็นเหตุการณ์นี้แล้ว จึงถามพระมัญชุศรีว่า ท่านมัญชุศรี ท่านแสดงธรรมอย่างนี้ ไม่ต้องการให้สรรพสัตว์เหล่านั้น ได้รู้แจ้งซึ่งธรรมโดยแน่แท้อย่างนี้หรอกลือ พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ตอบว่า เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้น พระสารีบุตรกล่าวว่า ท่านมัญชุศรี เหตุเพราะท่านทำเช่นนี้ ภิกษุทั้ง500จึงลุกจากอาสนะ แล้วกล่าวให้ร้ายทำลายท่าน ด้วยเสียงอันดังต่อหน้าพระพักตร์ว่า ไม่ต้องเจอพระมัญชุศรี และไม่ต้องได้ยินชื่อพระมัญชุศรี ให้ไกลห่างจากกันทุกแห่งที่พระมัญชุศรีอยู่ ก็จะไม่ไปอยู่ เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้ว ก็ออกจากหมู่คณะไป ครั้งนั้นแล พระโพธิสัตว์มัญชุศรีได้กล่าวกับพระสารีบุตรว่า สาธุ สาธุ ท่านสารีบุตร สามารถกล่าวได้ดี ว่าบรรดาภิกษุเหล่านั้นได้กล่าววาจาเช่นนี้ เหตุไฉนนั้นลือ ก็เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้ว ไม่มีมัญชุศรีให้ยึดถือเอาเป็นสาระ โดยแท้แล้ว ไม่มีมัญชุศรีผู้ไม่บรรลุด้วย ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ก็ไม่อาจเห็น ไม่อาจได้ยิน เป็นเช่นนี้ล่ะ ภิกษุเหล่านั้นจึงได้ไกลห่าง เพราะเหตุไฉนลือ ก็เพราะทุกแห่งที่มัญชุศรีอาศัยอยู่นั้น ทั้งสถานที่และตัวมัญชุศรีเอง ก็ล้วนมิได้มีอยู่จริง เมื่อมิได้มีอยู่จริง ก็มิอาจใกล้ชิด จึงจำต้องทิ้งไปให้ไกลห่าง ทันใดนั้น เมื่อพระมัญชุศรีได้กล่าวอย่างนี้แล้ว ภิกษุทั้ง500ก็ย้อนกลับมาที่หมู่ชน แล้วกล่าวกับพระมัญชุศรีว่า ตามที่ท่านกล่าวว่า ไม่ใช่เพื่อให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รู้แจ้งโดยแน่แท้ แล้วจะให้เข้าใจที่ท่านกล่าวได้อย่างไรเล่า เวลานั้น พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ก็กล่าวกับภิกษุทั้งหลายขึ้นว่า สาธุ สาธุ เป็นเช่นนั้น เป็นเช่นนั้น ขอนอบน้อมแด่ตถาคตโลกนาถ ในธรรมแห่งสาวกทั้งหลาย ก็พึงอย่าได้ต้องรู้อย่างนี้ ในธรรมแห่งภิกษุทั้งหลาย ก็พึงอย่าได้ต้องรู้อย่างนี้ ทั้งยังไม่ใช่ไม่ต้องรู้อีกด้วย เหตุไฉนลือ เพราะธรรมอย่างนี้ก็เป็นนิตยะ สม่ำเสมอ จึงได้ชื่อว่า ธรรมธาตุ นิตยธรรมธาตุนั้น ไม่มีการอาลัยอาวรณ์ อันการไม่มีการอาลัยอาวรณ์ ก็ล้วนไม่มีการพบธรรม และไม่มีการไม่พบธรรม ผู้ที่ไม่มีการพบธรรม และทั้งไม่ใช่การไม่พบธรรม และไม่อาลัยอาวรณ์ด้วย นี้ได้ชื่อว่า เป็นศิษย์ตถาคตที่แท้จริง ชื่อว่าเป็นเลิศที่สุด กล่าวได้ว่าเป็นผู้ควรบูชา ครั้งนั้น เมื่อพระโพธิสัตว์มัญชุศรีได้กล่าวจบแล้ว ในหมู่ภิกษุทั้ง500นั้น จำนวน400จิตหลุดพ้น ภิกษุอีก100กลับยิ่งปรามาส เกิดจิตให้ร้ายทำลาย ตกอยู่ในมหานรกในร่างปัจจุบัน ครั้นแล้ว พระสารีบุตรจึงกล่าวกับพระโพธิสัตว์มัญชุศรีว่า ท่านมัญชุศรี เหตุใดท่านไม่แสดงธรรมโดยอนุโลมตามสรรพสัตว์เล่า จึงทำให้ภิกษุทั้ง100นี้ต้องวิบัติเสื่อมลง ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับพระสารีบุตรว่า สารีบุตร เธอไม่ควรกล่าวอย่างนี้ เหตุใดนั้นลือ สารีบุตร เธอพึงรู้ไว้เถิดว่า ภิกษุทั้ง100นี้ หากไม่ได้ฟังสัทธรรม อันสุขุมคัมภีรภาพนี้แล้วไซ ภิกษุเหล่านั้น จักต้องตกไปสู่มหานรก รับทุกข์ทรมานเป็นเวลาหนึ่งกัลป์อย่างแน่นอน เมื่อออกจากนรกแล้ว จากนั้นจึงได้มาเกิดในภูมิมนุษย์ แต่ด้วยเหตุเพราะภิกษุเหล่านั้น ได้ฟังสัทธรรมอันลึกซึ้งคัมภีรภาพนี้แล้ว บรรดาอกุศลกรรมบาปหนัก ที่จะตกไปสู่มหานรก ต้องรับทุกข์ทรมานเป็นเวลาหนึ่งกัลป์นั้น ในวันนี้ จึงได้เข้าสู่มหาโรรุวนรก เมื่อได้รับเฉพาะวิบากกรรมนี้แล้ว ก็จะไปเกิดบนดุสิตโลกสวรรค์ เสวยทิพยสุขทั้งปวง สารีบุตร เธอพึงรู้ไว้เถิดว่า เหตุที่ภิกษุทั้งหลายนี้ ได้ฟังสัทธรรมนี้ บาปจำนวนมากจึงหมดไปอย่างรวดเร็ว แม้ได้ฟังเพียงชั่วครู่ จึงได้รับกรรมที่เบา สารีบุตร เธอพึงรู้ไว้เถิดว่า ภิกษุทั้ง100รูปนี้ ในสมัยที่พระเมตไตรยโพธิสัตว์มาอุบัติ และตรัสรู้ในธรรมสันนิบาตแรก บรรดาสาวกจะได้บรรลุอรหัตผล อาสวะทั้งหลายสิ้นแล้ว เจโตวิมุตติไม่กลับกำเริบขึ้นอีก สมบูรณ์พร้อมด้วยวิชชาสาม อภิญญาหก วิโมกข์แปด หมดอุปทานทั้งกายและใจ ด้วยเหตุฉะนี้แล สารีบุตร ด้วยการยอมฟังพระสูตรนี้ แต่มากด้วยจิตที่เคลือบแคลง ก็จักไม่สำเร็จฌานสี่ และอัปปมัญญาสี่ อีกทั้งไม่สำเร็จอรูปฌานสี่ เหตุไฉนลือ ถึงแม้จะเป็นผู้สำเร็จซึ่งฌานจิตอย่างนี้ แต่หากไม่ได้สดับธรรมอันลึกซึ้ง สุขุมคัมภีรภาพนี้แล้วไซร้ ก็ไม่อาจหลุดพ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะไปได้ เราสงสารบุคคลเหล่านี้นัก จึงกล่าวแสดงธรรมความเป็นมาให้ทราบ ครั้งนั้นแล พระสารีบุตรจึงกล่าวกับพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ว่า หาได้ยากยิ่งนัก ท่านมัญชุศรี ท่านสามารถแสดงธรรมนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม เพื่อสั่งสอนสรรพสัตว์ทั้งปวง พระมัญชุศรีโพธิสัตว์กล่าวว่า ท่านสารีบุตร ตามความเป็นจริงแล้ว โอกาสไม่ได้เพิ่มขึ้น ไม่ได้ลดลง สรรพสัตว์ธาตุก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น ไม่ได้ลดลง ดังนั้น ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ มีแต่เพียงวจนะที่กล่าวแสดง ไม่อาจยึดถือเอาเป็นสาระได้ สิ่งนั้นไม่ใช่เพื่อสิ่งนี้ สิ่งนี้ไม่ใช่เพื่อสิ่งนั้น แล้วการมีตัวตน หรือไม่มีตัวตนนั้น จะมีอยู่ณที่ใดเล่า ด้วยเหตุนี้แหละท่านสารีบุตร โพธิก็คือความหลุดพ้น เหตุไฉนลือ เหตุเพราะบรรดาสรรพธรรมและปัญญาทั้งหลายทั้งปวงนั้น ไร้ซึ่งความแตกต่าง ไม่ใช่การปฏิบัติ ไม่ใช่การไม่ปฏิบัติ หากรู้เช่นนี้ จึงเรียกว่าได้เข้าสู่นิพพานแล้ว ทันใดนั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสกับพระสารีบุตรว่า ดูก่อนสารีบุตร เป็นเช่นนั้น เป็นเช่นนั้น ตามที่มัญชุศรีโพธิสัตว์กล่าว ตามความเป็นจริงแล้ว ไม่มีการเพิ่ม ไม่มีการลด ธรรมธาตุสรรพสัตว์ธาตุก็ไม่มีการเพิ่ม ไม่มีการลด ไม่ได้รับความทุกข์เศร้าหมอง ไม่ได้รับความหลุดพ้น